ต้นไม้เอ่ยต้นไม้ใจเขียวขจีขนาดนี้ไม่ได้จะมาชวนไปปลูกป่าแต่อย่างใด แต่ก็คือไปอ่านนิยายเรื่องนึงมาแล้วรู้สึกประทับใจก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของเรื่องก็คือว่าพระนายเนี่ยเขาได้ทำการไปเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่งซึ่ง signature ของวัดแห่งนี้เนี่ยก็คือต้นโพที่มีอายุกว่า 300 ปี และด้วยความว่านายเอกกับพระเอกของเราเนี่ยเขามองเห็นผีได้ทั้งคู่นะเขาก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีผีหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองไปดูต้นโพต้นนั้นกันดีกว่าเพราะต้นโพต้นเนี้ยเขาว่ามันมีตำนานไงแต่หลังจากที่ไปเนี่ยนะก็เห็นว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งที่เขากำลังสวดส่งวิญญาณอยู่ แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือว่าภิกษุรูปนั้นเนี่ยเขาก็เป็นวิญญาณเหมือนกันพอพระนายของเราได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเลื่อมใสมากๆนะเพราะขนาดที่ว่าท่านมรณภาพไปแล้วเป็นวิญญาณไปแล้วท่านก็ยังคงทำกิจของสงฆ์ยังคงอุทิศตนเพื่อแบบสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ แต่ด้วยความว่าวิญญาณของพระรูปนั้นเนี่ยมีความโปร่งแสงน้อยนะแล้วก็มีความคล้ายมนุษย์มากๆนายเอกเนี่ยก็จำได้เลยว่าวิญญาณที่มีลักษณะแบบนี้แปลว่าวิญญาณที่ยังมีห่วง ยังมีความแบบห่วงหาอาทรยังมีอะไรที่ยังทำไม่แล้วเสร็จ ก็เลยยังไปเกิดไม่ได้ ก็เลยเสนอตัวที่จะแบบช่วยเหลือ ซึ่งพระภิกษุรูปนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากจะให้ไปเอาดอกชบามาให้หน่อยถึงจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นดอกชบา แต่ก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะ หลังจากที่ไปเอาดอกชบามาให้แล้วเนี่ยพระภิกษุรูปนั้นเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่พระท่านเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ๆเนี่ยก็ตั้งใจไว้เลยว่าจะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อแบบแสงแห่งธรรมอะไรเงี้ยทั้งชีวิตเนี่ยจะไม่มีวันสึกเด็ดขาด แต่จนอายุ 17 เนี่ยก็ได้ทำการลงเขาเพื่อไปบิณฑบาตแล้วก็ได้ไปสบตากับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ตกหลุมรักพระภิกษุรูปนี้ แต่ด้วยความแน่วแน่และความดีงามของพระภิกษุรูปนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรู้เลยนะว่าความรักครั้งนี้ไม่มีวันสมหวังแน่นอน แต่จะให้ตัดใจก็ทำไม่ได้นะก็เลยกลายเป็นว่าตรอมใจจนเสียชีวิตไป แล้วดวงวิญญาณเนี่ยก็ได้มาเกิดเป็นต้นโพอยู่ในวัดที่พระภิกษุรูปนี้จำวัดอยู่และพระภิกษุรูปนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะว่าต้นโพต้นเนี่ยคือหญิงสาวคนนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะมาปฏิบัติธรรมอยู่ใต้ต้นโพต้นนี้มาตลอดจน 10 ปีผ่านไปนะพระภิกษุรูปนี้ก็มรณภาพนะแต่วิญญาณของท่านเนี่ยก็ยังคงไม่ไปไหนก็ยังคงนั่งปลดปล่อยดวงวิญญาณอยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพต้นนี้มาตลอด แต่ด้วยความว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลายเป็นต้นโพไปแล้วนะ หลังจากที่พระภิกษุรูปนี้มรณภาพไปเธอก็ไม่ได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของท่านอีกเลย ท่านก็เลยอยากให้นายเอกเนี่ยช่วยบอกเธอให้หน่อยว่าอาตมาอยู่เคียงข้างเธอตรงนี้มา 300 ปีแล้วอาตมาคอยปลดปล่อยวิญญาณของผู้เสียชีวิตอยู่ใต้ร่มเงาของเธอทุกวันอาตมาไม่เคยจากไปไหนเลย น้ำตาก็คือต้องมาแล้วหนึ่งกลุ่มแล้วก็คือดอกชบาที่ให้นายเอกเอามาเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยชอบมาก นอกจากนี้เนี่ยท่านก็ยังบอกอีกนะว่าท่านจะไม่ไปเกิดใหม่ ท่านจะคอยปลดปล่อยดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้ตลอดไป จนกว่าจะไม่มีดวงวิญญาณที่ต้องปลดปล่อยอีกแล้ว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เว้ยบนโลกใบนี้ไม่เคยขาดคนตายอะความรักของคู่นี้คือความรักลึกซึ้งแต่วาสนาตื้นเขินที่แท้